โลกคู่ขนานมีอยู่จริงมั้ยครับ ถ้ามีอยู่จริงแล้วมันอยู่ที่ไหน จะไปอย่างไร
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับคำถามที่ดีมากเลย ความหมายของคนถามเนี่ยนะครับ มองโลกคู่ขนานแบบไหนอันนี้คำถามเดียวแล้วมีอีกคำถามต่อไหมครับในคำถามนี้หมดแล้วใช่ไหมครับ เป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้มาขนานกันแบบนี้หรอก แบบมอบุรพาขนานกับแหลมทองเนี่ยและกั้นด้วยถนนนะครับ แต่มันเป็นมิติที่ซ้อนกันอยู่นั้นมีอยู่นะครับเช่นณขณะที่เราพูดอยู่ณขณะนี้ ในอีกมิติหนึ่งที่อยู่ทับซ้อนจากภูมิตรงนี้นะครับเขาก็อยู่ของเขาอยู่สถิตวิมานของเขาอยู่แต่เราไม่เห็นเขา และบางทีเขาก็ไม่เห็นเรา นะครับบางทีเขาก็ไม่เห็นเรานะเขาก็ทำการของเขาด้วยกรรมบางอย่างนะครับ บีบคั้นอยู่นะครับ หรือสวรรค์จตุมหาราชิกาห่างจากพื้นดินตรงนี้ขึ้นไป 41,500 โยชน์ 40,000 กว่าโยชน์นี่ขึ้นไปสวรรค์โยชน์หนึ่งเท่ากับ16 กิโลเมตรเอาคูณเข้าไปเลยนะครับก็คือหลายแสนกิโลเนี่ยนะครับขึ้นไปก็จะเป็นชั้นอยู่นะครับเลยจาตุมขึ้นไปเป็นดาวดึงส์อีก 40,000 กว่าโยชน์นะครับเลยขึ้นไปทุกๆ 40,000 ก็จะขึ้นไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป ถ้าจะมองว่านี่คือขนานก็ขนานได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันกับมิตินรกมิตินรกไม่ใช่ใต้ลงไปใต้ดิน นะครับเหมือนสวรรค์ก็ไม่ได้ใช่ว่าเลยออกจากชั้น stratosphere นะครับ atmosphere ออกไปไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับแต่มันเป็นสภาวะที่ซ้อนกันอยู่ทับกันอยู่นะครับในความปราณีตกับความหยาบซ้อนกันอยู่ ใกล้เข้ามาอีกให้เป็นปัญญามากขึ้น ในคณะสาธารณสุขในขณะเรานั่งเรียนอยู่เนี่ยนะครับ มันก็มีมิติของมดปลวกที่มันอยู่ตามรังของมันอยู่หนูที่มันอยู่ในบ้านของมันมันก็ไม่ได้คิดนะว่า นี่เป็นคณะสาธารณสุขศาสตร์ของนักศึกษาบุรพามันก็ว่ามันเป็นบ้านมันใช่ไหมครับมันอยู่กับพวกของมันมดมันอยู่กับพวกมันนกพิราบมันก็ไม่เคยคิดว่ามันเบียดเบียนเรานะมันก็เข้ามาอยู่ตามที่ของมันนะครับนี่ก็เป็นมิติอย่างหยาบๆที่เราพอจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อนะครับมันทับซ้อนกันอยู่แบบนี้นะครับฉะนั้นมิติคู่ขนานในลักษณะแบบนั้นมีครับมีอยู่ตามที่พูดอย่างนี้นะครับ อยากเห็นไปได้ไหมครับอาจารย์ทำยังไงถึงจะเห็น อยากเห็นนรกสวรรค์ลองตายดูครับ แต่พวกท่านเห็นมาหมดแล้ว คือเป็นมนุษย์ในชาตินี้ชาติก่อนๆเป็นเปรตผีปีศาจเทวดาอสูรมาก่อนก็ได้ใช่ไหมครับพรหมมาก่อนก็ได้อันนี้ไม่ได้พูดเองนะพระพุทธเจ้าพูด สัตว์นรกก็เคยเป็นมาแล้วเดรัจฉานก็เคยเป็นมาแล้วเพราะพระพุทธเจ้าท่านเป็นมาหมดครับตอนสร้างบารมีปลาดุกก็เป็น ช้างก็เป็นเห็นไหมฮะ ขึ้นสวรรค์ลงนรกเห็นไหมฮะด่าพระพุทธเจ้าแล้วก็ลงนรกลงนรกขึ้นมาเศษกรรมมาเป็นพระพุทธเจ้ายังต้องรับเห็นไหมฮะ นั้นเราเป็นมาหมดเราผ่านมิตินั้นมาหมดอยากเห็นทำยังไงตายดูก็ได้สองอยากเห็นทำยังไงพิจารณาวิปัสสนาเหมือนที่อาจารย์บอกให้ดูมดดูปลวกดูหนูที่มันอยู่ตามบ้านของมันและมันเข้าใจว่ามันมีแต่บ้านมันไม่มีเราอ่ะเข้าใจไหมฮะก็จะเห็นเป็นอีกมิติหนึ่ง ทำฌานสีให้ได้ ถอดจิตออกไปดูได้นะครับถอดจิตออกไปสื่อสารกับเทวดาที่บ้านได้กับ นางอัปสรนางฟ้านะครับก็จะเห็นในอีกมิติหนึ่งได้ หรือ ทำฤทธิ์ให้ได้ทำความเป็นพระอรหันต์ที่ทรงฤทธิ์เหมือนพระสารีบุตรพระโมคคัลลาพระพุทธเจ้าแล้วสามารถนำ กายเนื้อเนี่ยขึ้นไปในดาวดึงส์ได้ขึ้นไปในจาตุงยามาได้โดยไม่ต้องถอดกายทิพย์ออกไปอันนี้ก็เป็นแบบละเอียดขึ้นไปอีกโอเคนะครับน่าจะครอบคลุมนะ ต่อครับ